จากชัยภูมิมาที่จังหวัดชลบุรีนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำเอาชาวบ้านเขาแตกตื่นกันไปหมดเพราะว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งชักปืนขึ้นมาขู่หลังจากนั้นก็อุ้มตัวของเหยื่อไปค่ะ นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านแอบถ่ายเอาไว้ได้นะคะวัยรุ่นสองคนค่ะสวมชุดสีดำกางเกงขายาวเอาคนแรกก่อนคนแรกนี่ถือท่อนเหล็กค่ะแล้วตีใส่ผู้เสียหายจนได้รับบาดเจ็บ คนที่สองชักปืนออกมาข่มขู่โดยไม่สนใจสายตาของชาวบ้านที่เขายืนมองแต่อย่างใดนะคะสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุอุ้มตัวเหยื่อก็คือผู้บาดเจ็บขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วหลบหนีไปชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รู้สึกท่าไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้ขนาดมีคนเห็นเหตุการณ์ยังไม่เกรงกลัวเลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะพอตำรวจมาถึงก็เข้ามาตรวจสอบแต่พอมาถึงสิคะคุณต่วยปรากฏว่าไม่พบร่องรอยหลักฐานค่ะ
อ้าว
มีแต่คลิปเท่านั้นที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้หลักฐานอื่นๆไม่เหลือแล้วค่ะตำรวจก็เลยต้องไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือนายวีรพลเป็นช่างซ่อมรถนายวีรพลบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บนี่นั่งอยู่หน้าร้านแล้วมีชายสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาขี่เสร็จมาจอดแล้วลงมาต่อว่าลักษณะเหมือนทวงเงิน
ครับ อืม
ถามว่าทวงเงินค่าอะไรเขาบอกไม่รู้เหมือนกัน
อืม
รู้ว่าทวงเงินจู่ๆก็ใช้เหล็กท่อนเนี่ย ลงมาฟาดฟาดฟาดทำร้ายร่างกายเลยไม่พอค่ะยังใช้ปืนจ่อด้วยก่อนจะอุ้มแล้วพาขึ้นซ้อนท้ายขี่กันไปเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความนะคะตำรวจจึงทำได้แค่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุรวมไปถึงผู้เสียหายเอามาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรที่เขาว่าทวงเงินเนี่ยมันเงินค่าอะไรแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้อุกอาจมากนะคะถือว่าสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะ